ทีมกันบอส โย หากไฟเพลิงพิฆาต ฮีโร่คลาสอะไรเอ่ยอย่างนั้นเหรอ ทำไมถึงมาตรงนี้ ติ๊ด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  หืม โหลครับ เอิมนี่ใช่เบอร์โทรของ ฮีโร่คลาสอะไรเอ่ยอันดับที่ ห้าใช่ไหมครับใช่แล้ว โอเคครับคุณเอิมกันแรก คุณแรกคุณต้องไปช่วยช่วยเอิมจัด ช่วยฮีโร่คลาสอะไรเอ่ยอันดับสี่ให้ได้นะครับเออฉันรู้อยู่แล้ว ที่ผมเลือกคุณเพราะคุณตายยากที่สุด เฮ้ย สงสัยฉันคงมาถึงแล้วแหละนะ อืมอันดับสี่ตายขนาดนี้ แต่ว่ามันเป็นหุ่นยนต์สงสัยเบาบางงั้นไปดูกันดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้น อืมฉันว่าแกน่าจะเป็นตัวต้นต้นการเงินใช่ไหมเนี่ย ใช่อยู่แล้ว งั้นตายไปซะ ย่า ไม่มีใครคิดว่าจะขวาง ขวานทองของฉันได้แกยังมา แกยังมาโจมตีฉันอีกเหรอ นี่ ถึงแม้ฉันจะเป็นอมตะก็จริงแต่ ก็มีความบอบบางอยู่นิดหน่อย ตายแล้วใช่ไหมเนี่ย อันนี้เนี่ยน่าแบบจริงๆเลยอ่ะ ใช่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  ใช่ครับ ใช่แล้ว งั้นว่าเราไปหาอะไรทำกันดีกว่า นี่มันกลุ่มฮีโร่คลาสแซกทั้งทั้งหมดเลยนี่หว่า แล้วก็อยู่คลาสอะไรเอ่ยเรียบร้อยแล้วอ่ะ นี่ไม่ใช่สิฉันอยู่ในคลาส เอ่อขอดูก่อนนะแป๊บนึง โอ้สูงอยู่นี่หว่า โอเคงั้นพวกเราไปกันเถอะ แต่พวกเราต้องสืบคดีให้ได้ก่อนนะว่าทำไมพวกฮีโร่วันนี้ถึงตายได้ ใช่ครับนี่เป็นฮีโร่คลาสอะไรเอ่ยเลยนะ ไม่ใช่ฮีโร่คลาสแซกบวกเลยนะ ทั้งนักปาหอกอันดับหนึ่ง แล้วก็ ซามูไรเดนจิ แล้วก็ นักยิงปืนที่แม่นที่สุดในโลกอันดับหนึ่ง ตายกันหมดเลย นั่นสิ แต่ว่าสัตว์ประหลาดพวกนี้น่าจะอยู่ในภัยพิบัติระดับมังกรนะเนี่ย ใช่ ว่าเราไปหากันเถอะ นั่นมันไซบอร์กหรือเปล่า ได้ตรวจพบเป้าหมายอะไร โย่ มีสายพันธุ์เหรอ นี่มันแกทำอะไรกันแน่เนี่ย ไปเล่นไกลๆไป อะไรก็ไม่รู้เนี่ย งั้นก็แปลแสดงว่าพวกฮีโร่คลาสไซบอร์กวันนี้ตายเพราะมันอย่างนั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้นะ ใช่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ งั้นก็แสดงว่าต้องมีภัยพิบัติระดับเหนือกว่านั้นแน่ๆเลย ฮะ ฮะ ตายเพราะโจรนี่นะ ฉันไม่ใช่โจรเว้ย ฉันคือชาย ผู้ได้จริง เซลสัตว์ประหลาดจนกลายเป็นสัตว์ประหลาดนี่ภัยพิบัติระดับมังกรยังไงล่ะ มังกรจริงเหรอ แต่มอเลือดเขียว สี่คนไปจัดการมันดิ ได้เลย ตัวกากๆแบบเนี้ยยังไงพวกนี้ก็จัดการได้ ตัวกากๆอย่างนั้นเหรองั้นดูแสดงอิทธิฤทธิ์ของฉันเลยก็แล้วกัน เออ นี่มันพลังดาบขั้นสูงเลย ด้วยนี่ครับ ขนาดผมยังเทียบไม่ได้เลย น่าจะเป็นพลังดาบขั้นที่สูงสุด ของตระกูลผมเลยก็ได้ครับ ฮะของตระกูลเลยเหรอ ฮ่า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 เห็นไหมล่ะแข็งแข็งแกร่ง ตัดย้ำย้ำเอื้อ นี่มันเหนือเกินไปแล้ววะเนี่ย เฮ้ยฉันไม่ยอมแพ้หรอก เอ้อ ไม่ยอมแพ้อย่างนี้เหรอ งั้นก็โอ้โหจักดาบก่อนเลยก็แล้วกันไอ้จักมีด แล้วก็แทงเข้าไปเลย ขนาดมีดเล็กเล่มเล็กขนาดนี้จัดการได้มีใครอยากลองไหมล่ะฉันนี่แหละ แอปเปิ้ลระวัง มันมีมีดนะเฟ้ยนายมีแค่หมัด เออด้วยแรงไปหนึ่งดอก พุ่งเลย ชนอ้อ เจออีกแล้ว หายตัว เพื่อนนี่มันเกิดอะไรขึ้นมันเนี่ย ตั้งสิอยู่ๆมันก็หายตัวไปเลยพร้อมกับซากศพ แปลว่าซากศพพวกนี้ต้องตายเพราะมันแน่ๆเลยอ่ะ ตั้งสิตายเพราะมันอยู่แล้วแหละ เพราะนี่คัดแทรกบวกหมดเลยนะ นี่พวกสมาคมฮีโร่ก็ให้พวกนักโทษไปเอิ่มในสมาคมอย่างนั้นเหรอ น่าเห็นใจจริงๆเลย ไม่รู้ซะแล้วเราเป็นลูกศิษย์ของ คนที่ใช้คาราเต้เก่งที่สุด แล้วเขาก็อยู่ในฮีโร่คลาสอะไรเอ่ยอีกด้วย ยังไงเราก็จัดการมันได้อยู่แล้ว ไอ้ คนชายคนนั้น ไม่บอกดีกว่า แต่ฉันจะเรียกมันว่าไอ้ตาแก่ ฉันคือตัวแทนจากสมาคมฮีโร่ ซา ซาลาเกโล ฉันจะออกมาออกประกาศว่าพวกนายจะได้เป็นฮีโร่ ถ้าใครไม่อยากเป็นฮีโร่ก็ไม่เป็นไร เพราะพวกเราก็จะให้พวกนายกลายเป็นนักโทษต่อไป แต่มีข้อแม้ ถ้าพวกนายยอมรับว่า ยอมรับว่าพวกนายจะเป็นฮีโร่ แต่พวกนายก็ยังอยู่ในในคุกจำศีลอยู่ เฮ้ยแบบนี้ไม่แฟร์นะเว้ย เดี๋ยวต่อยเลย เฮ้ยพุ่งเข้าไปต่อยมัน จากการไอรอนสเปน ฮึแกคิดว่าแกจะทำอะไรได้ แล้วแกเป็นใคร ไอรอนสเปนผู้นี้ยังไงล่ะ ไม่รู้จักได้ยังไงกัน ยกหินเป็นตัน แบบนี้เหรอไม่ได้ แบบนี้เหรอไม่ได้ แบบนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน มันต้องใหญ่กว่านี้ อย่างเช่นแบบนี้ โตเข้าไปเลย ถ้าใครไม่อยากโดนอีกก็ฟัง อืมตายจริงนะเนี่ย เอาล่ะ ผู้นายจะมีสิทธิ์ทางเลือก เดี๋ยวนี้ไม่แฟร์เหมือนกันนี่เวะ ฮะใครพูด เอาล่ะเลิกพูดเล่นได้แล้ว แกจะจับความเร็วเลย โปรตีเร็วเท่ากับ กาแล็กซี่ของฉันได้ คงเป็น ศัตรูที่หายากน่าดู แต่ฉันคงต้องปิดฉากแกซะแล้วสิ ดาบ อมเขี้ยวมังกร หลบได้ยังไงกัน โอ้ฉันจับความเร็วแกได้นะ งั้นโดนนี่ไปหน่อยอัปเปอร์คัตอย่างจริงจัง เออ เฮ้ย นี่มันบ้าอะไรกัน งั้นโดนฉันไปหน่อย ไพ่ ไพ่ใบนี้คงต้องจัดการแกแล้ว ไพ่ใบนี้บ้าบอ
ได้ ได้ตลก
เฮ้ย อย่างน้อยก็มี คาร์ดแทรกบวกอันดับ ที่สามร้อยห้า อย่างฉัน ยังไงแกก็ไม่รอดอยู่แล้ว แต่เวลาจับ เร็วยัง
ดูเลยเดี๋ยวทำให้ดู
ไม่มีหินดีๆตรงนี้เลยบ้าจริง
มันแบบเนี้ย
ฉันต้องการหาหินดีๆลูกเล็กก็ได้ งั้นเอาลูกวางกลาง
เนี่ย
หลบซะ หินแค่นี้ใครๆก็หลบได้
ก็มัน
ว้าย ถึงสร้างบาดแผลให้ฉัน เยอะอยู่พอสมควร ถือว่าใช้ได้ ท่านครับหลบไปก่อนหนีไปเลย ผมจะต่อสู้กับมันเอง พวกนี้เป็นคลาสแซกบวกแต่จะจัดการมึงได้ก็คงไม่ใช่เล่นๆหรอกนะ
ไม่ได้อัดใช่ไหม
คงต้องโยน สิ่งนี้แล้ว ป้อมปราการ ป้อมปราการที่แทบจะไม่มีใครยกได้กับแข็งแรงที่สุด ไป นี่มันวิชาเหมือนกับ ใครสักคนหนึ่ง ที่อยู่ในค่ายอะไรเอ่ยอันดับที่เท่าไหร่วะ
น่ารัก
โอ้ยเล่นกล้ามซะดีปะ เอ้ยดีจังเพื่อนดีจัง นี่แกดีใจอะไรกันฉันอยู่ฝั่งปีศาจนะเฟ้ย พูดเป็นเล่นนะ พังทลายยิง โอ้ เชื่อ คงต้องออกไปซะแล้ว